นี่เป็นเวอร์ชันดำน้ำเหรอ มุดน้ำอย่างเดียว
มาทำแล้ว
ว้าวปลากัดตรงนู้นครับ
เอา งาม โอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ เราตกกันแบบนี้เลยนะเราจะตกในปลาโขฮะปลาโข โอ้โห เอา นี่ไงโอ้โหโดนเว้ยนี่ไงโอ้โหนี่ไง โอ้ นั่นไง
พันล็อกอุ้ยปล่อยเส้นได้ ดูหน้าดูหน้า
เย้ เย้ ว้าว The best ของทริปนี้ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผม
เฮ้ย
<laughs> ก็ทำบ้านใกล้แดนกรุงทำบ้านทุ่งแดนไกลนะทุกคนทริปนี้ผมมากับพี่ชัดล่าวัดคันนะครับผม
สวัสดีครับผม
แล้วก็ทริปนี้เนี่ยพวกเราจะมาตามหาปลาช่อนนะฮะเขาบอกว่ามันเยอะทุกคนมีเป็นล้านๆนะฮะ
ร้านอะไรร้านครับ
ร้านคาราโอเกะอะไรเงี้ย <laughs> โอเคทริปนี้ก็จะมาตามหาปลาช่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงที่มันร้อนๆนะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยไปตกชิงหลิวนะฮะจะตกแบบในปลาโขนะฮะก็เดี๋ยว
ภาษาไทยแล้วภาษาปากโขนี่คนไทยไม่เข้าใจ
ปลาโข ภาษาไทยก็ปลาโขครับผมภาษาไทย
นั่นแหละ
นะ โอเคก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับและทริปนี้ที่ผมพาทุกคนมายังอ่างเก็บน้ำแม่ตืนอำเภอลี้นะฮะจังหวัดลำพูนนะทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่บอกเลยว่าผมมีเหยื่อเด็ดอ่ะผมมีเหยื่อเด็ด
เหยื่อที่เขาไม่ค่อยใช้กันนะครับ
ใช่ใช่
เอาอ้อมผมลองหน่อยสิ ผมว่าปลาไม่กินได้เลยอ่ะ
มา ลุ้นดูครับ
แต่ก็ยิบมันขึ้นละ
เป็นไงใส่ไปก็ อันนี้เป็นเวอร์ชันดำน้ำอยู่
มุดน้ำอย่างเดียว มุดน้ำอย่างเดียว เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เป็นไงเป็นไงโอ้โห
เหี้ย ไม้เดียวกันเลย
เหยื่อมันเด็ดหันล่ะหันล่ะ
ได้แบบมุดน้ำมาเหี้ยเด็กได้สิ
โอ้เมื่อเช้าก็วุ่นกันพอสมควรนะทุกคนกว่าจะเอาเรือลงได้นะครับตื่นเต้นมากกลัวติดลมทุกคนแต่ก็รอดมาได้นะฮะแต่ขาขึ้นก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีตามลุ้นด้วยนะทุกคน ว่าเราจะกลับได้ไหม ใครหนีออกไปก่อนนะครับถือว่าไม่รักกันจริงนะทุกคนต้องอยู่ด้วยกันนะ
ไปอยู่ช่องรับล่าวัดคันก็ได้ครับผม
ไม่ต้องหมายสวยน้ำใส ปลาอยู่ไหน นี่ ที่เผื่อซ้ายน้ำแม่งมันลม
อะไรอะ ปลาหรือว่ามัน ตกน้ำ
ตกดิ บรรยากาศน่าเสียตัวจังเลยอ่ะ
นี่ชอบแบบนี้สิ เพิ่งมาชมป่าไปได้สักเตื้อ เอะอะเอะอะ เข้าป่าเข้าป่า
เอ๊ะพาเมมี่มาดิก้าได้ข่าวว่าโสด
แล้วมึงโสดไหมล่ะ
เมียตายไป2 ปีแล้วเนี่ย
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน
เสียดาย
ถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ว้าย โอ้ยม่วนม่วนเหมือนกันนะน่ะ ลูกคอกกันไหม
มันตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีที่แดงแดงนี่เรื่อยมันคือออกนี่ ก็มีปลาลูกมัน
อืม
มีตัวใดครับหัน เมื่อไรล่ะ
มาทำแล้ว
อะไร
ไม่รู้อ่ะ ปลาจิกพอดีเลยปลากิน
โอ้ กัดแล้วครับกัดแล้ว
โอ้โห โอ้ย วิ่งไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง เช็คสายกันนะฮะ
ยังไงยังไง
มีตัวมีตัว
ไม่ออกอ่ะ เมินมาละเมินมาแล้วอ่ะ
ตัวครับ วัดแล้วครับผม โอ
มาแล้ว
้
ช่อนไม่ใช่เหรอ
ท่อน โอ้โห อยู่ไหมอยู่ไหม ทำไมไม่วิ่งวะ
เหมือนจะไม่ถูกนะ
เออ ไม่รู้อ่ะ
ลองดู ใส่เลยถ้ามันอยู่ในคอก็ละ
โอ้ คือแค่สายวิ่งเพราะเรือวิ่งหรือเปล่าวะ
เก่งไม่จาน
ขวามือโอ้สวยมาก เฮ้ย ว้ายปลากัดของนู้ครับ
เอา
ปลาอะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่า
ปลาช่อน เย้ปลาช่อนครับทุกคนทำสำเร็จครับ
อะไรวะ
ปลาช่อนไซส์ประมาณ เนี่ย
อุ้ยหลุดพอดี
สวยอยู่
ไม่น่าจะได้ปลาเลยครับ <laughs> งงเลยครับ
ฝีมือไหมล่ะ
ตัวแค่นี้ฮะ
ฮ่า เดี๋ยวผมจะ มีของเล่นใหม่ครับนี่ความยาวตัวนี้อยู่ที่32เซนนะ
ยาวกี่เซน วันนี้ใครได้ยาวสุดคนนั้นชนะ
แล้วคนแพ้เหรอ
คนแพ้ต้องถูกทาหน้าดำ
เฮ้ย
นะเอาก่อ
ได้นะ
คลิปนี้ทำไม่ได้โอ้ยไฟฟ้าดูด
น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่2ขีดนะครับ2ขีด 0.26 ฮ่าฮ่า โอ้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 
แต่ก่อนเฉย
งาม ฝันฝาว่ายถึงได้ถึงได้เลย โอ้ไม่อยู่ ปลาช่อนนะเนี่ยช่อนใหญ่อ่ะ โอ้ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็สายแล้วนะประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปตกชิงหลิวในป่ากันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ชัดขึ้นไปหาไม้ไผ่ก่อนนะฮะโอเคไป โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ มาเดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์หลิวกันนะครับก็เดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ผม <coughs> จะเซตเป็นแบบตกลอยแล้วก็เดี๋ยวปรับระดับหาปลาเอานะครับ ตะขอวันนี้ก็ใช้ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นเบอร์5จินดามณีเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับเป็นเบอร์5แบบตูดแบนนะครับทุกคน จัดไป เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหนรู้บ้างไหม เกี่ยวทั้งตัวและหัวใจครับ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ เราตกกันแบบนี้เลยนะเราจะตกในป่าโขฮะป่าโข หรือว่าโขป่าเดี๋ยวรู้เหลืองฮะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง เขาบอกว่าแบบนี้เป็นเทคนิคของชาวบ้านครับ แบบเรียก
เรียกอะไรครับ
ปลาฮะ
อ๋อขึ้นฟองขึ้นฟอง
ถ้ามีแบบสโต๊กอะปลาสโต๊กอะถ้าเอาแบบ เนี่ยมันจะชอบเสียง เนี่ย จุ๊กโอ้โห มันกินยังไงของมันวะ
เจ้า
ไปฟังนี้ไง เคยดิ ป่าลากไปว่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราย้าย จุดมานิดนึงนะฮะ ใกล้ๆกันนะฮะ โอ้โห เอาโอ้หลุด
ตัวใหญ่อะ
ใช่
เอาอะไรครับ
โอ้ยติดโอ้
อยู่ไหม
ตะกี้มันยังอยู่นะมันดุดหันอยู่อ่ะ ไอ้สัส
ได้ไหม
ให้น่าได้น่าจะหลุดไปแล้วตะกี้หันปุ๊บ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 อยู่อ่ะ หันเลยตะกี้ โอเคทุกคนตอนนี้4 โมงเย็นแล้วครับก็เดี๋ยวตอนนี้พวกเราขึ้นมาพักข้างบนนี้นะเดี๋ยวทำเมนูปลานะกินกับพี่น้องนักตกปลากันนะครับ
ปีก็แยกเป็นอันนี้อย่างนอกครับ
มันยังไม่เย็น
เจ้าให้กับผู้มาตัวอย่าง แบบนี้จะได้
วิชาลูกเสือ
เรือ
<laughs>
โอนซุกกันไป
ไป มันเจ็บ
นะครับหวานมากเลยครับผม
เนี่ย
ตอนได้มันเป็นไง อร่อยครับ หวานครับ อร่อยมาก หวานเจี๊ยบอ่ะ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
หมายถึงเบียร์
อ่ะฮะเฮ้ยไม่ใช่กัน
สุดยอด อร่อยมากเลยครับ
ฟินจังเลย
ปลาก็ไม่ได้ยังได้กินปลา
ดูเนื้อครับขาวมาก ขาวกว่าเมียที่บ้านอีก หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ได้แบบนี้
เดี๋ยวคลิปนี้เจ้าบอกกันนะเดี๋ยวมาตกปลาช่อนกันชัด
ไม่ให้พี่ผิดหวัง
มันมีไหนมันเยอะเนี่ย
อุ้ย โอ้โห กัดกัด นี่ไง
โอ้โหโดนเว้ย
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง นี่ไง
โอ้โห เนี่ยนู่นนู่นเปิดเบรกด้วยเปิดเบรกด้วย
ไม่เปิดจะงัดมันเลยจะงัดมันเลย
โอ้โหนุอะไรวะวันนี้มึงจะเฮงกันไปแล้ว โอ้โห ครับนุโดนนะฮะ
ไหนบอกไม่มี
แค่มีเฉยเลยเว้ย เดี๋ยวได้เอาเพื่อเอาเพื่อ
โอ้หลุด โอ้หลุด
งัดมันเกินอ่ะคือถ้ามันใกล้ไม่ต้องงัด
ก็ปล่อยแล้วเนี่ยมันก็ออกจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วเนี่ยท่าน โดนคางนี่หว่า
คุณต้องวางกันหน่อย
โดนคางทุกคน โอ้โห ใหญ่
หลุดนะครับผม
เกือบชนะแบบขาวสะอาดแล้วนะเนี่ย ยังไม่ทันได้เห็นตัวเลยทุกคน
เห็นแล้วหัวเพ่ก่อน หัวเพ่
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางจากอ่างนะมาถึงบ้านพี่ชัดแล้วนะครับเรายังไม่ลืมบทลงโทษในวันนี้นะครับผมเนื่องจากวันนี้พี่ชัดป่ามนะครับก็ต้องโดนบทลงโทษ ตามธรรมเนียมของ PAD นะครับผม
ฝนให้เป็นเข่งใช่ไหมครับ ฝนให้เป็นเข่ง
อะไรวะ
ฝนให้เป็นเข็ม
เอาฝนให้เป็นเข็ม ไปดีกว่าวะ ตอนนี้ผมเจ็บหลังนะทุกคนเห็นไหมผมใส่ ที่ดามหลัง มาเนื่องจากวันนี้พี่ชัดดูเหนื่อยมากนะทุกคนผมจะเว้นไว้ให้นะฮะคือที่แรกผมแบบกะจะเอาดำทั้งหน้านะ ต้องให้มือโน่ได้เปื้อนอีกแล้วอะ บทลงโทษวันนี้นะฮะทุกคน จัดไปครับ
ครั้งแรกในชีวิต
หวังว่าเมียคงจะจำได้ยังฮะยังเราฝนไว้เยอะ
อะไรครับเนี่ย
จัดไป
มึงเยอะไปแล้วมึงเยอะไปแล้ว
เอ้ยหมีแพนด้ามันต้องแบบนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยว ทีแรกว่าจะเอาแบบทั้งหน้านะอันนี้แบบอ่อนข้อขึ้นแล้วนะ
อันนี้จำไว้นะ รอบหน้า ถ้าปามนะ
โอเคคือหมิ่นหม้อเนี่ยฮะมันไม่เป็นอันตรายทุกคนมันจริงๆเนี่ยสปาเนี่ยเขาใช้กันนะคือ
ใช้ทำอะไรวะ
ไม่คือเป็นสปาไงสปาทานอ่ะพี่ต้องลงคอร์สนี้เป็นหลักพันนะเว้ย
มันมีแต่โคลนมันจะกะ
ไม่มีสปาทานอยู่ นี่ฮะหมีแพนด้าครับผม โอเคอ้าวปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงเวลานี้นะฮะก็วันนี้เราทำเต็มที่แล้วหลุดไปไม่เป็นไรวันนี้ผมเป็นครั้งแรกนะที่แบบไม่ได้อะ <laughs> fail สมควรแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ ยอมรับว่าวันนี้แย่จริงๆแต่รอบหน้านะผมจะทำให้เดี๋ยวแต่ก่อน เอา
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
โอเครอบหน้าเจอกันทีครับผมนุเจอแน่ๆฮะผมจะทาตั้งแต่เนี่ยถึง
โอเค
ทั้งหัวเลย
เอ้ยคุณจะมีโอกาสนั้นเหรอพี่ชัด โอเค
รับคำท้านะโอเคไหม
โอเค
รอบหน้า โดนแน่ๆ
โอเค จัดไปโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามพี่ชัดล่าวัดคันด้วยนะครับผมโอเค
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
สวัสดีครับ